ปูมาเปลี่ยนสายยาแล้วนั่นโอ้ยคนบ่ฮู้จัก
ครับ กราบนมัสการเด้อปู่เด้อมื้อนี้มาขอแนว้ทางนำปู่เนาะครับ
โอ
ปูล่ะเป็นผู้เปลี่ยนเอง
ครับผม
ปู่ร่มโพธิ์ใหญ่เนาะครับเนาะ
เอามาเป็นร่มโพธิ์ใหญ่คือเก่าเนาะ
ครับมาเป็นร่มโพธิ์ใหญ่
อ่าเอา
ครับผม
คือเก่า
คนบ่ฮู้แหม
ครับ อืม
ครับแม่นแม่น
ร่มโพธิ์ร่มไทรดีทั้งนั้นล่ะ
ตั้งแต่ตั้งแต่ร่มโพธิ์ใหญ่นี่
อืม
โชคเข้าคู่คู่งวดแล้วเนาะปู่เนาะ
โอ้ยเขาคนคนบนคนล่างพุ่น
อืม บัดนี้ก็เอาขึ้นมาอีก ประวัติศาสตร์ต้องมาจารึกอีกครั้งหนึ่ง
ร่มโพธิ์ใหญ่เอา
อ่านั่น
ครับผม
อ่า
บาดนี้จังของแท้บาดนี้
เด่นสี่หกเจ็ดบนเด้อบ่เกี่ยวกับล่างนี่
ครับผม
เออ
อืมเรียกปูนี่สูตร
แต่บ่ติดสี่ตัวนี่บ่ได้กิน
ครับ
โอ้เด่นสี่
สูตรสูตรบนสูตรบน
สี่หกเจ็ด
เด่นสี่หกเจ็ด
มาหนึ่งตัวบนมาหนึ่งตัวบนหนึ่งตัวบนสี่มีสี่ศูนย์
แต่ว่า แต่ว่าเขาบนเขาล่างหลายงวดแล้ว
ครับผม
สูตรบน
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
สี่แปดสี่เก้าหกนี่มีหกหนึ่งหกสองหกสามเจ็ดมีเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามบนอย่างเดียว
บนอย่างเดียวบ่ต้องกลับเลยบ่ปู่
กลับได้อยู่เด้
บ่
อย่าว่าบ่กลับได้เลยมันบ่เก่งปานนั้นดอก
ตับแตกนิดติ
เออ
อืม
คำว่าเลขวันนี้บ่พลาด
ครับ
แต่ซื้อเลขบ่ติดสามตัวนี่บ่ได้กินเลขงวดที่มา
อืม โอ้
ให้มักลักใดให้พิจารณาเอา
ครับ
ปูว่าบ่พลาด
อืมแต่ว่าหลวงปู่ว่านี่มันจะเป็นเป็นเป็นเลขเด่นหกกับเจ็ด
ครับ
หกกับเจ็ดเด้อตัวดีเก่งมันเด้อนี่
ครับ
ตัวเด่นมัน
อืม
ตัวเด่นขั้นวิ่งก็วิ่งหกกับเจ็ดตัวนี้ตัวปู
นี่ตัวเก่งบัดนี้ขีดให้เอา
อืม
นี่เอาไปเรียนมีเท่านั้นละเลข
โอ้สี่สี่ตัว
อืมเท่านั้นให้เท่านั้นถือว่าไผมีเลขเก่งมากให้เอาใส่ตัวนี้
อืม
ครับผม
หกสองหกสามเจ็ด
เอาใช้ตัวสี่
เออคำว่าผู้ใดมีเลข
สองเจ็ดสาม
หก
เก่งมากเอาตัวมาตัวมาใส่เอา
เออ
ครับผม
ครับอืม
คือเลขอยู่นี่บ่ต้องไปคูณล่างนี่ถ้ามักแต่ว่ามักแล้วซื้อแล้วให้กลับตัวนํคือเลขอยู่นี่เป็นเลขบนอย่างเดียวบ่เกี่ยวกับล่างเด้อนี่เด้อ
โอ้บนอย่างเดียวนะ
เออ
โอ้
ปูเนาะ
บนอย่างเดียว
ปูว่าบ่ต้องคูณล่างบ่
อืม
อืมบ่ต้องไปคูณ
บนบน
นี่เท่านี้ล่ะ
อืม
ครับผม
หรือว่าไผมีเลขติดเลขดีตัวเก่งมากถ้ามันบ่เข้าก็อยู่นี่ก็จับใส่สามตัวนี่เลยนี่จับใส่สามตัวนี้ไปแล้วเนาะ
ล่มแท้ดีแท้
ไอ้พิจารณาเอาของมันนี่ก็ได้มันบ่แต่ว่าซื้อก็อย่าไปซื้อเอาจนหวังสิเป็นเศรษฐีนะซื้อก็
อืม
ครับผม
ซื้อเพราะได้กินได้ท่านเพราะได้ทำบุญทำท่านไปท่าน
ก็ ครับพอได้กินในท่านเนาะปูเนาะ
เพราะได้กินได้ท่านเพราะได้ใส่ได้สอยไป
ครับผม
ก็ว่าเลขมันออกคู่เดือนมันบ่ได้เศร้าง่ายดอก
เดือนละสองเที่ยเนาะครับ
นั่นสองเที่ยพุ่นมันจะว่าล่ะบ่มีไผกล้าประกันยันข้อกันไหนเด้อกับของหมู่นี่เออ
อืม
เพราะว่ามันก็เฮ็ดมาตามหลักตามสูตรตามตำราแต่เก่ามันก็เข้ามาตลอดแล้วว่ามันก็มาผิดงวดว่างหนึ่งหั่นละ
ครับผม
ผิดอีหลีก็ผิดก็คือว่าผิดนั่นแหละมันผิดจังไดล่ะ
ครับ
มันผิดเด้
อืม มันออกบ่ตรงมื้อพร้อมเนาะ
อืมง่ายมือ
เออ ย้ายมื้อ
แต่ปกติจะเอาสี่ตัวก็บ่ผิดแล้วมันไปเอาเกียรออกซะเลยแหละบ่มาเกียรเด้ว่านี่
<laughs>
<laughs> เอาตรงๆโลดเจ้าของ
มาทั้งบนทั้งล่างซ้ำติ
เออ
<laughs>
เป็นซั่นแหละ
ตัวตัวบ่มักละปูมันมาดีเนาะปูเนาะ
อืมมันเปลี่ยนมัน
งวดนี้บ่มีตัวมัก
มันนั่นเป็นตัวบ่มัก
ตัวมักมีบ่งวดนี้
ว่าเพิ่นมักนี่หกกับเจ็ดงวดดีกว่านี่บอกซื้อรถ
อ๋อครับ
ตัวตัวบ่
ซื้อแต่หก
ครับผมโอ้งวดนี้ปู่นี่มักหกกับเจ็ด
เออ
เออหกกับเจ็ดเปลี่ยนจากผู้ใหญ่มาเป็นล่มโพใหญ่เด้อ
อ่า
เออ ปูร่มโพธิ์ใหญ่
เออล่มโพใหญ่คือเก่าหลวงปู่เพิ่นว่าบ่อยากให้ไปเอาไป
อืม
ออกไปโซ่จังซั่นเพิ่นว่าเพิ่นบ่มักนำปานใด
ครับ
ครับผม
เออ ๆ ๆ
เออก็เลยเปลี่ยนมาอันนี้แหละมันจังคือล่มโพใหญ่เนี่ยมันจังขัง
ครับ
เกิดมาตั้งแต่
ครับผม
เออ
ก่อนวัดพุ่นล่ะล่มโพอยู่หั่น
อืม เป็นสิริมงคลพร้อมเนาะ ร่มโพธิ์ใหญ่
อืมเป็นโพใหญ่พร้อมหลวงปู่ใหญ่เพิ่นก็อยู่ใต้ห่มโพนั่นล่ะ
อืม
อืม
เพิ่นบ่มักชื่อเพิ่นปู่เพิ่นมักชื่อร่มโพธิ์ใหญ่
อืม จะเปลี่ยนนี่หยังว่าซั่นบ่เอาของเก่าหั่นว่าซั่นว่าจังดีว่าซั่นเอ้าคือวางสิเนาะบาดนี้มาคิดเบิ่งแล้วมันมันนี่บ่ซั่นเด้
ครับผม บัดบัดนี้คำนวณมาสองสามงวด มันบ่คือติปู่
มันมาผิดกว่าบางนึงนั่นละ
ก็เลย
อืม มันก็ผิดงวดหนึ่ง
ก็เลยกลับคืนมาเป็นร่มโพธิ์ใหญ่นะพี่น้องท่านผู้ชมเอาอ่าร่มโพธิ์ใหญ่เฮาก็กลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง
อืม อืม นี่ล่ะอภิจารณาเอามีเท่านี้ล่ะเลขเด้อเลขติดมีสี่หกเจ็ดนี่บนอย่างเดียว
อ่าจะมา ครับผม
ให้พิจารณาเอาคาดว่าผู้เคยติดตามกันเอ่อก็ให้เบิ่งเอานะผู้เคยติดตามก็ได้
ก็สิรู้เนาะปูเนาะ
ก็สิฮู้จักแต่ว่าบ่ผิดซะเลยหลวงปู่ก็บ่ฮู้แนวสิเว้าดอก
ครับ
มันต้องไปถามกองสลากพุ่นล่ะแต่ว่าบ่ผิดซะเลย
<laughs>
แม่นบ่ซั่น
ครับ
ครับผม
เออ ๆ <chuckles> มีผิดมีถูกก็ธรรมดาเนาะเออ
เออมันธรรมดาแต่ว่าขอให้มันถือหลายก็ผิดต่อเลข
ครับ แม่น
นี่เท่านั้นแต่บ่ผิดซะเลยนี่คือสิบ่แม่น
ครับผม
ๆ ครับ
ครับแม่นอยู่ครับ
เออ
อืมหายากอยู่นั่นล่ะ
ครับ
หรือว่าสำนักใดเขาเด่นมาบ่ตรงกันก็เอาใส่นี่ล่ะ
ครับผม
สมมุติว่าสำนักอื่นเขาบ่
เอาสี่กับหกกับเจ็ดที่จับใส่รถนะปูเนาะ
เอ่อจับใส่เลย
ครับผม
แต่ละเสี้ยนเลขทั้งหลายเสี้ยนหวยนี่เขาจะรู้จักดอก
ครับผม
เขาจะมีอีกเลขเลขเด่นมา
อืม
เขาก็สิหาตัวใส่เอาดอกผู้ผู้เก่งก็มีมันก็เก่งไปคนละด้านเนาะ
ครับผม ครับ
สี่ สี่ หก เจ็ด บ่มานำกันบ่ปู่
บ่มาตัวเดียวเรียกมาตัวเดียวนี่
อ๋อ บ่มานำกันเนาะ
สี่หกเจ็ดมาหนึ่ง
บ่
อ้าว
ตัว
บน
ตัวบน
ครับบนนะพี่น้อง
บนอย่างเดียวนั่นล่ะพิจารณาเอาเลยอืม
ครับก็ขอขอบบุญขอบคุณนมัสการปู่หลายๆที่ให้เป็นแนวทาง
เออเออเอามีเท่านั้นละมีเท่านั้นละ
ครับครับ
อ่าให้เอฟ
หลวงปู่บ่เว้ายาวดอก
ซีไปเสี่ยงโชคกันนะพี่น้องเนาะ
ครับ
อืมเสียงโศกซื้ออย่าซื้อหลายซื้อก็พอได้กินได้ท่านพอได้ใช้ได้สอยไปซั่น
อ่าขอ ครับผม
อืม
อย่าหวังรวยกับการสิ่งมื้อนี้เถอะบุญวาสนาเฮามีบัดยามที่มีมันสิมีดอก
ครับผม
ครับ
ครับผม
ขอแต่มันถือคืองวดพอได้ใช้ได้กินไปนี่มื้อๆไปนี่ มันก็ดีแล้วล่ะ
อืมครับ
เออขาดมันสิมีมันสิตัวแดงจึงคือมาดอกขาดมันสิได้หลาย
<laughs> นะปู่เนาะ
แม่นบ่ซั่น
ครับ
ครับผม
แต่ว่าถ้าคนบ่มีโชคนี่เด้อ
อืมครับ
เขียนใส่ถุงให้ไปซื้อเท่านี้เด้อว่าซั่น
ครับ
ไปเลยสิไปซื้อเด้
อืม
บัดผู้อื่นมาเขามาบอกทิมตัวนี้ไปซื้อตัวไม้พุ่น
ครับผมแม่นอี
ออกตัวเสียนได้สงให้นี่แหละนั่นล่ะก็เรียกโชคบ่มี
ครับ
ครับ
บุญวาสนาบ่มีมันก็เลยบ่ได้
ปัญญาบ่เบิ่งว่าโอ้ยไปซักเย็น
เก็บล้อเหล็กอย่างดี เบิ่งนี่ล่ะหม้อน้ำหม้อเนี่ยมันอยู่ที่อย่างเดียวไปตายกลางทางบอกกันได้ครับ
เอาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ เอฟ ซี
ไอ้ดีเนี่ย
ครับปูลมไส้เนาะครับเนาะปูร่มโพธิ์ใหญ่เนาะครับเนาะ
ไปก็เห็นแล้ว เป็นหยังเราหนอมันน้ำมันเออหม้อน้ำแตกว่าสั่นว่าแม่รถที่แก่ได้ยกเครื่อง
ปูร่มโพธิ์ใหญ่ เพิ่นเด่นสี่หกเจ็ดเนาะครับเนาะมาบนนะครับเนาะ เพิ่นจับคู่ให้ก็เฮ็ดนั่นแหละครับอันสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่แปดสี่เก้า หกหนึ่งหกสองหกสามเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามนาะครับเนาะ ปูเพิ่นเน้นให้หลักหกกับหลักเจ็ดนะครับเนาะที่เพิ่นขีดไว้นั่น หกสองหกสามเจ็ดสองเจ็ดสามนะครับเนาะ ครับเอา เอฟ ซี มักกะ จัดขัดกะผ่านเนาะครับเนาะ ครับตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะมีไผฮู้จักคนว่าเลขสิออกตัวใด แต่ว่าปู่ร่มโพธิ์ใหญ่นี่ผมก็ฮู้จักกับเพิ่นดีอยู่ดอกเพิ่นก็ให้มาหลายงวดแล้วล่ะ แต่ว่าผมก็บ่มีโอกาส ไปเอานำเพิ่นจักเทื่อมื้อนี้มาพ้อเพิ่นเป็นจั่งบุญอยู่มื้อนี้ เพิ่นมาลงมาเล่นนำปู่ ร่มไทรอยู่นี่ ครับเนาะ เอามักกะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นะครับเด้อมีคลิปดีๆมีแนวใดดีๆเด็ดๆผมก็สินำมาฝากพี่ตอนน้องนะครับเนาะ ครับก็ฝากไปหา เอฟ ซี นำเด้อที่คอมเมนต์มา อยากได้สูตรเลขเนาะครับเนาะเดี๋ยวผมก็สิ พยายาม เฮ็ดให้เบิ่งดอก นะครับเนาะอดเอา ครับเอา คลิปนี้ก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ แคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อครับเด้อ เอฟ ซี เด้อครับ ครับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ ขอกราบสวัสดีครับ